สวัสดีครับผมบังครับผม
บูมคนเดิมครับ
ครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมได้มีน้องคนหนึ่งนะครับผมผมจะขึ้นมาให้เนาะ ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับผมเขามาคอมเมนต์ว่าพี่ครับสอนร้องยังไงให้มีลูกคอนะครับผมก็พวกเราจะมาบอกในคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้อาจจะเขียนชื่อว่าสอนนะครับผมแต่จริงๆแล้วคือพวกเรามาแชร์นะครับผมเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้เก่งทางด้านการร้องเพลงมากมายนะครับก็จะมาแชร์ให้กันและกันเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆจะเอาไปฝึกกันนะครับผม
ครับผมก็เพลงที่พวกเราจะมาร้องในคลิปนี้นะครับคือเพลง
นานเท่าไหร่ก็รอนะครับผมของเสกโลโซนะครับผม
ครับผม
เชิญครับ
ร้องเลยนะครับ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
ประมาณนี้นะครับผมก็เวลาเราจะเอื้อนเนี่ยนะครับผมก็ใครเป็นคนสอน
เริ่มเลยครับพี่ยมเลย
โอเคครับผมเวลาเราจะเอื้อนนะครับผมหรือว่าเราจะใส่ลูกคอหรือว่าถ้าเป็นในการเล่นกีตาร์ก็เรียกว่าใส่สำเนียงเข้าไปนะครับผมเราจะใส่ตรงท่อนที่มัน ยาวนะครับผมถ้าสมมติเราไม่ใส่เข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมเธอสั่งให้รอ คืออย่างเงี้ยมันจะฟังมันจะไม่พอเนาะนะครับผมให้เราจินตนาการว่าเรากำลังไต่บันไดขึ้นอยู่นะครับผมเราจะไม่จินตนาการว่าเรากำลังเป็นลูกคลื่นน้ำอย่างนี้นะถ้าเป็นคลื่นน้ำมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเธอสั่งให้รอ นี่คือเรากำลังจินตนาการเป็นคลื่นน้ำเนาะถ้าสมมติเราจินตนาการว่าเรากำลังขึ้นบันไดคือเราต้องไต่ขึ้นไปอย่างนี้ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บนะครับผมมันจะร้องแบบนี้นะครับผมเธอสั่งให้รอ ให้เราพูดอย่างนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากระชับอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเผื่อใครสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่ครับแล้วผมต้องเอื้อนตรงไหนล่ะต้องเล่นลูกคอตรงวรรคไหนล่ะนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับน้องๆวรรคจบของเพลงนั้นนะครับอย่างเช่นเธอสั่งให้รอตรงคำว่ารออะไรแบบนี้นะครับวรรคสุดท้ายของเพลงนั้นประโยคคำสุดท้ายของเพลงนั้นเพื่อนๆก็สามารถเล่นกันได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองเทให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมให้เราจินตนาการว่าเรากำลังเดินขึ้นบันไดอยู่นะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
ครับแล้วก็ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอื้อนทุกคำที่เราร้องนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเพลงมันจะแบบเอ้ยเล่นเยอะไปหรือเปล่า <laughs> มันจะไม่ไพเราะนะครับ ก็เอื้อนแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ เอื้อนแค่บางคำที่เราอยากจะเล่นมันอยากจะขยี้คำนั้นนะครับ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ ก็นี่พวกเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องการร้องเพลงอะไรมากมายนะครับ ก็เอามาแชร์ให้กันและกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะไปฝึกกันนะครับ ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่พวกเราฝึกมาเองจริง ๆนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วต่อการฝึกนะครับ ให้จินตนาการภาพเพลงที่เราร้องเป็นบันไดนะครับ และเอื้อนตรงคำบันไดนั้นนะครับ ก็ที่ผมจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่า เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย เดี๋ยวพอเราเอื้อนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะได้เองโดยปริยายโดยที่เพื่อนๆแบบ มันจะได้เหมือนเป็นธรรมชาติของเพื่อนๆไปเลยนะครับ โดยเพื่อนๆจะไม่เก่งจะไม่อะไรเลยนะครับ มันจะร้องออกมาเองเลยนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปฝึกกันได้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ
ครับผมก็ในคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับผมก็ไม่อยากให้คลิปนานเกินไปเดี๋ยวจะน่าเบื่อกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์ครับผม subscribe กระดิ่งแชร์กันด้วยนะครับ
ครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์แก่คุณนะครับ รบกวนฝากแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมก็บ๊ายบายเนาะไปเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
บาย
โอเคนะครับผมเรามาเข้าสู่แบบฝึกกันแล้วนะครับผมเพื่อนๆเข้าใจทฤษฎีมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเรากำลังเดินขึ้นบันไดหรือว่าไต่บันไดนั่นเองนะผมก็มาเข้าสู่แบบฝึกกันเลยดีกว่านะครับผม
ครับผมแบบฝึกนี้นะครับ พี่ขออธิบายก่อนเลยนะครับผมว่า สำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆต้องคิดก่อนนะครับ ว่าคำไหนที่เพื่อนๆลองแล้วสามารถเอื้อนได้มากที่สุดนะครับคำไหนที่ลองแล้วสบายที่สุดนะครับสำหรับพี่นะ พี่คิดว่าเป็นคำว่าเธอนะครับเดี๋ยวพี่จะให้พี่ชายลองให้ฟังก่อนแบบเพียวๆนะครับ ไม่ต้องใส่เสียงเอื้อนใด ๆนะครับ
จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เธอแบบนี้นะครับ
โอเคครับผม ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆจินตนาการว่ากำลังไต่บันไดอยู่นะครับแล้วร้องคำว่าเธอให้ยาวจนสุดเสียงนะครับ แล้วก็เอื้อนสักหนึ่งครั้งครับผม เริ่มเลยครับ
จะเป็น ครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับเธอแบบนี้นะครับ
สองครั้งครับ
เธอแบบนี้นะครับ
สามครั้งครับ
เธอแบบนี้นะครับ
แล้วก็ให้ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเพื่อนๆสามารถเอื้อนได้แบบ infinity เลยนะครับ เริ่มเลยครับ
ครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับเธอ
โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนๆสามารถฝึกได้จนเป็น infinity แล้วนะครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นธรรมชาติเองนะครับ พี่ขอสรุปให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆเลือกคำไหนก็ได้ที่เพื่อนๆร้องแล้วถนัดที่สุดนะครับ เอามาร้องสักหนึ่งคำนะครับ แล้วก็ฝึกเอื้อนไปเรื่อยๆนะครับ พอฝึกร้องได้แล้วเนี่ยก็ลองเอาคำนั้นไปร้องกับเพลงดูนะครับ
ครับผมหรือว่าเพื่อนๆนะครับผมรู้สึกว่าไม่มีคำที่ตัวเองถนัดเลย ไม่รู้สึกว่าแบบเราจะร้องยังไงถึงมันจะร้องได้นะผมให้เพื่อนๆนะครับผมฟังเพลงนะผมแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนั้นน่ะมันเจอคำไหนเยอะที่สุดก็เอาคำนั้นมาร้องนะครับผมอย่างเช่นคำว่ารักก็ทำได้นะครับผมที่ผมอยากแสดงให้ดูนะผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมรักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม
ครับผมก็ฟังเพลงเยอะๆนะครับ ฟังเพลงแล้วก็ฝึกร้องไปด้วยนะครับ ฟังอย่างเดียวเราไม่สามารถร้องเป็นแน่นอนนะครับ ฟังเพลงแล้วฝึกร้องไปด้วยนะครับผมมันจะทำให้เพื่อนๆร้องเพลงได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมฟังในเพลงที่เราชอบก็ได้ครับ แล้วก็เอาเพลงนั้นมาฝึกร้องฝึกเอื้อนดูนะครับ มันจะได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ครับผมหรือว่าบางเพลงนะผมเราฟังแล้วเนี่ย มันไม่เห็นมีเอื้อนเลยนะครับผมแต่เราอยากใส่มันเข้าไปก็ทำได้นะผมมันอยู่ที่เราจะ
ประยุกต์
ประยุกต์ใช้กันเลยนะครับผม
ใช่ครับผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
บาย